คุณลุงเจ้าขา เสียดายคุณลุงไม่ได้ไปด้วยกันเจ้าค่ะสนุกสนุก
อย่างนั้นหรือแม่กระเกต ลุงดีใจที่อเจ้าอยู่ ที่นี่ ได้อย่างเป็นสุข ใช่หรือไม่
เจ้าค่ะ
อีกไม่กี่วันพี่เจ้าต้องเดินทางไกล เอาเจ้าไม่ต้องพะวงนะ อยู่กับลุงรอคอยวันพี่เจ้ากลับ ลุงจะจัดงานตกแต่งให้ อ๋อเจ้าร้องไห้ทำไมล่ะ เสียใจด้วยเหตุใด
ไม่ได้เสียใจเจ้าค่ะ ดีใจเจ้าค่ะ
เคยได้ยินได้ฟัง บอกให้ฉันเข้าใจ ยามเมื่อเธอรักใคร ให้จ้องตาคู่นั้น จะรับรู้เรื่องราว ความจริงใจให้กัน